สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจจากคัมภีร์พุทธศาสนามาคุยกัน คือมันเริ่มจากเรื่องดูเหมือนธรรมดาธรรมดานะครับ แต่กลับพาเราไปสู่ ความเข้าใจที่แบบ ไม่น่าเชื่อเลย เรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนพระสารีบุตรท่านไปเยี่ยมบ้านคฤหบดีท่านหนึ่ง ชื่อวิมลเกียรติ ซึ่งท่านนี้ปัญญาเลิศมาก พอไปถึงท่านก็เห็นโอ้โห พระโพธิสัตว์ พระสาวกเยอะแยะไปหมดเลยครับคำถามแรกที่แวบเข้ามาในใจท่านก็คือ แล้วทุกท่านจะนั่งกันตรงไหนล่ะนี่ อาสนะจะพอเหรอ จุดเล็กๆ แค่นี้เองครับ ที่จะเปิดประตูไปสู่มิติธรรมะที่แบบอัศจรรย์มาก
ใช่ค่ะ การคุยกันของเราวันนี้ก็จะพาไปสำรวจเนื้อหาจากวิมลเกียรตินิทเทสสูตรนะคะ ปริเฉทที่ 6 ชื่อว่าอจินไตยวรรค อจินไตยก็คือสิ่งที่ มันเกินความคิดเกินความเข้าใจปกติของมนุษย์เราไปเลยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะลองมาสกัดแก่นความคิดกันดูว่า พระสูตรนี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมะที่แท้จริง แล้วก็ ความสามารถของผู้ที่เข้าถึงธรรมนั้นนะคะมันเหนือจินตนาการขนาดไหน
โอ้โห ฟังแค่นี้ก็น่าติดตามแล้วครับ งั้นเรามาเริ่มที่ฉากเปิดเรื่องกันเลย พระสารีบุตรเห็นคนเยอะ ก็ อดกังวลไม่ได้เรื่องที่นั่งนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งท่านวิมลเกียรติเนี่ย ท่านมีปัญญารู้ความคิดของพระสารีบุตรเลยนะคะ แต่ท่านไม่ได้ตอบเรื่องที่นั่งทันที กลับถามคำถามที่แบบท้าทายมากๆเลยค่ะ ถามพระสารีบุตรว่า พระคุณเจ้ามาที่นี่เนี่ย มาเพื่อแสวงหาธรรม หรือว่ามาเพื่อแสวงหาอาสนะที่นั่งกันแน่เจ้าค่ะ
อือหือคำถามจี้ใจดำเลยนะครับ
คือมันสะท้อนเจตนาจริงๆของผู้ปฏิบัติเลยนะคะว่าเรากำลังมองหาแก่นหรือว่ามัวแต่พะวงกับเรื่องเปลือกหนอกกันแน่
พระสารีบุตรท่านก็ตอบตามตรงนะครับว่ามาเพื่อแสวงหาธรรม
พอท่านตอบแบบนั้นวิมลเกียรติก็ได้โอกาสแสดงธรรมเลยค่ะ
ท่านก็สอนว่าผู้ที่แสวงหาธรรมจริงๆเนี่ยนะจะไม่มัวกังวลหรือไปยึดติดกับเรื่องร่างกายเรื่องชีวิต
ค่ะ
หรือแม้แต่ สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอาสนะ
ใช่ค่ะ คือไม่แสวงหาในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือขันธ์ห้าที่ประกอบเป็นตัวเราเลย
ครับ แล้วก็ขยายไปถึง
ใช่ค่ะ ขยายไปอีกว่าไม่ใช่แค่ขันธ์ห้านะคะ แต่ยังรวมถึงธาตุ18 ซึ่งก็คืออายตนะภายใน 6 ตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ครับ
อายตนะภายนอก 6 รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์แล้วก็วิญญาณ 6 ที่รับรู้ผ่านทางนั้น
โอ้โห
แล้วก็ไม่แสวงหาในภพทั้ง3ด้วยค่ะ กามภพ รูปภพ อรูปภพ
คือเหมือนกับว่าไม่ให้ยึดติดในประสบการณ์หรือสภาวะอะไรเลยจริงๆนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่ที่ผมมัดทึ่งมากๆเลยคือ ท่านบอกว่าแม้แต่การยึดติดในคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ก็ยังไม่ใช่การแสวงหาธรรมที่แท้จริง ตรงนี้อาจจะงงนิดหน่อยนะครับทำไมล่ะครับการยึดสิ่งดีงามอย่างนี้ทำไมยังไม่ใช่ที่สุด
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือวิมลเกียรติท่านอธิบายว่า เพราะธรรมะที่แท้จริงเนี่ย มัน ปราศจากปัจจัยปรุงแต่ง หรือที่เรียกว่าปัจจยธรรม คือมันไม่ได้เกิดจากเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรมาสร้างมันขึ้นมา ไม่ใช่สภาวะที่ยังต้องอาศัยขันธ์ห้าเป็นฐานอยู่
อืม
ถ้าเรายังคิดว่าฉันรู้ทุกข์ฉันละสมุทัยฉันทำนิโรธให้แจ้งฉันกำลังเจริญมรรคอันนั้นมันยังมีการยึดตัวตนผู้ปฏิบัติอยู่ค่ะยังไม่ใช่ธรรมแท้ๆซึ่งเป็นอสังขตธรรม
อสังขตธรรม
ค่ะคือสภาวะที่ไม่ถูกปรุงแต่งเลยโดยสิ้นเชิง
แล้วลักษณะของธรรมแท้ๆหรืออสังขตธรรมเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะครับพอจะอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับ
ค่ะธรรมที่แท้จริงเนี่ยท่านว่าเป็นธรรมอันสงบระงับนะคะคือปราศจากฉันทราคะ
ฉันทราคะ
ใช่ค่ะความพอใจความอยากแม้แต่ความพอใจในธรรมะหรือในนิพพานเองก็ยังถือเป็นกิเลสละเอียดละเอียดอย่างหนึ่ง ธรรมะแท้ๆเนี่ยมันอยู่เหนือการรับรู้ทางอายตนะทั้ง6เลยค่ะ
เหนือการรับรู้
ค่ะคือไม่สามารถเห็นด้วยตาฟังด้วยหูดมด้วยจมูกลิ้มด้วยลิ้มสัมผัสด้วยกายหรือคิดนึกด้วยใจแบบปกติได้อาจจะคล้ายๆความว่างเปล่าแต่ไม่ใช่ว่างแบบไม่มีอะไรนะคะ
อ๋อ
แต่เป็นความว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในทุกๆอย่างเลยรวมถึงความคิดเรื่องความว่างเองด้วยซ้ำ มันเป็นสภาวะที่พ้นไปจากกรอบความคิดภาษาที่เราใช้กันอยู่นะคะ
โอ้โห เข้าใจแล้วครับ คือเป็นสภาวะที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เหนือการรับรู้จริงๆ และผลจากการแสดงธรรมที่ลึกซึ้งขนาดนี้ ก็คือเทพบุตรตั้ง500องค์
ค่ะ
เกิดดวงตาเห็นธรรมเลย บรรลุธรรมจากสู่อันบริสุทธิ์ เพราะเข้าใจแล้วว่าธรรมะทั้งปวงเนี่ยไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นเอามาเป็นของเรา
ใช่ค่ะ ทีนี้พอจบเรื่องธรรมะแท้ๆแล้วนะคะวิมลเกียรติก็วกกลับมาเรื่องอาสนะ
อ่ะกลับมาเรื่องเดิมอีก
แต่คราวนี้ยกระดับขึ้นไปอีกค่ะท่านหันไปถามพระมัญชูศรีโพธิสัตว์ซึ่งเป็นเลิศทางปัญญานะคะถามว่ามีพุทธเกษตรที่ไหนที่จะมีสิงหาสนะแบบวิเศษสุดยอดเหมาะกับเหล่าพระโพธิสัตว์พระอริยสาวกที่มากันมากมายขนาดนี้
พระมัญชูศรีท่านก็ตอบถึงพุทธเกษตรชื่อสุเมรุลักษณะนะครับ
ค่ะ
อยู่ไกลมากทางทิศตะวันออกต้องผ่านโลกธาตุไป นับไม่ถ้วนเลยเหมือนเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา36สายรวมกัน
โหไกลมาก
ที่นั่นมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุเมรุประทีประภาทาคากฏประทับอยู่ทาคากฏก็คือชื่อเรียกพระพุทธเจ้านะครับ
ค่ะ และความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นรวมถึงอาสนะของท่านนะคะก็คือ เกินจินตนาการไปเลยพระวรกายท่านสูง 84,000 โยชน์สิงหาสนะก็สูงเท่ากันเลยค่ะ
84,000 โยชน์ โยชน์หนึ่งนี่คือประมาณ 16 กิโลเมตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลองคูณดูสิคะว่าสูงใหญ่ขนาดไหน น่าจะสูงกว่าหิมาลัยหลายร้อยเท่าเลยมั้งคะ เป็นอาสนะที่สวยงามวิจิตรเกินบรรยายจริง ๆ ค่ะ
พอได้ฟังอย่างนั้น ท่านวิมลเกียรติก็ ใช้อิทธิฤทธิ์ของท่านเลยนะครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นผลจากภูมิธรรมท่านสูงของท่าน
ทูลขอสิงหาสนะเหล่านั้นจากพระสุเมรุประทีปประภาถาคทศ
แล้วไงต่อคะ
ทันใดนั้นเองครับ สิงหบัลลังก์ 32,000 ที่นั่ง ก็ปรากฏขึ้นมาในบ้านหลังเล็กๆ ของท่านวิมลเกียรติ
32,000
ใช่ครับ เป็นบัลลังก์ที่สูงใหญ่โออาสะอาดงดงามมากๆ
ตรงนี้แหละค่ะที่น่ามหัศจรรย์ที่สุด และเป็นจุดเริ่มต้นของอจินไตยเยในบทนี้เลย คือบ้านของวิมลเกียรติที่ดูธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะคะ กลับรองรับบัลลังก์มโหฬารขนาดนั้นได้ทั้งหมด
ครับ
โดยที่ตัวบ้านไม่ได้ขยายใหญ่ขึ้น หรือดูอึดอัดคับแคบลงเลยแม้แต่น้อย
ไม่ใช่แค่บ้านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แม้แต่เมืองเวสาลีหรือชมพูทวีปทั้งหมด ก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย ทุกอย่างยังดูเหมือนเดิมเป๊ะๆ นี่คือการแสดงให้เห็นเลยว่ากฎเกณฑ์เรื่องพื้นที่เรื่องขนาดที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย มันใช้ไม่ได้กับสภาวะธรรมระดับนี้ค่ะ
ใช่ครับ แล้วความอัศจรรย์ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ พอวิมลเกียรติเชิญทุกท่านนั่ง ปรากฏว่ามีเฉพาะพระโพธิสัตว์ที่มีอภิญญา หรือพลังจิตสูงๆเท่านั้น
อ๋อ
ที่สามารถเนรมิตกายให้สูงใหญ่ 38,000 โยชน์แล้วก็ขึ้นไปนั่งได้
แล้วท่านอื่นล่ะคะ พระโพธิสัตว์ใหม่หรือพระมหาสาวก
ขึ้นนั่งไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมล่ะคะ
พระสารีบุตรก็สงสัยเหมือนกันครับ วิมลเกียรติท่านเลยเฉลยเงื่อนไข
ว่ายังไงคะ
ท่านบอกว่าต้องทำความนอบน้อมอภิวาทพระสุเมรุปัตทีประภาถาคตเสียก่อนจึงจะสามารถขึ้นนั่งได้
อ๋อ ต้องตั้งจิตก่อน
ใช่ค่ะพอทุกคนทำตามคือปรับสภาวะจิตให้มีความเคารพ แล้วก็เชื่อมโยงกับพุทธภาวะอันยิ่งใหญ่นั้นนะคะ ก็สามารถขึ้นนั่งบนบัลลังก์ได้หมดเลย
ค่ะ
ครับ
อันนี้อาจจะตีความได้นะคะว่า การจะเข้าถึงสภาวะที่มันเหนือธรรมดาได้เนี่ย ต้องอาศัยความอ่อนน้อม แล้วก็จิตที่เปิดกว้างมากๆ เป็นสำคัญเลยค่ะ
พระสารีบุตรนี่ถึงกับอุทานออกมาเลยนะครับ ด้วยความทึ่งว่าไม่เคยมีไม่เคยปรากฏเลย บ้านเล็กๆแค่นี้เองบรรจุอาสนะใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ได้ แล้วเมืองเวสาลีหรือที่ไหนๆก็ไม่เห็นจะแคบลงเลยสักนิด
และตรงนี้ล่ะค่ะ คือจุดที่วิมลเกตเปิดเผยหัวใจสำคัญของบทนี้เลย ท่านอธิบายว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออานุภาพของอจินไตยวิมุตติ
อจินไตยวิมุตติ
ค่ะ อจินเตยวิมุตติ หรือธรรมแห่งความหลุดพ้นที่มัน ไม่อาจคิดนึกตามตรรกะหรือเหตุผลปกติของเราได้เลย มันเป็นสภาวะที่เป็นไปได้สำหรับพระพุทธเจ้า แล้วก็พระโพธิสัตว์ที่ท่านดำรงมั่นอยู่ในวิมุตติธรรมนี้นะคะ
ถ้าจะให้คำจำกัดความสั้นๆนี่ มันคืออะไรครับอจินตยาวิมุตติ
อาจจะหมายถึงสภาวะแห่งอิสรภาพก็ได้นะคะ ที่ซึ่งกฎเกณฑ์ของความเป็นจริงที่เราคุ้นเคยกันอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่ เวลาหรือเหตุผลต่างๆ คือมันใช้บังคับไม่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะ
โห ฟังดูน่าทึ่งมากครับ แล้วท่านก็ยกตัวอย่างความสามารถที่เกิดจากอจินตยวิมุตตินี้อีกหลายอย่างเลยใช่ไหมครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ
ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าจะให้ไล่เรียงทั้งหมดเนี่ยอาจจะยาวไปนิดนึงนะคะ
ครับครับ
เราลองมาดูตัวอย่างเด่นๆ สัก 2-3 กลุ่มดีกว่าไหมคะ จะได้เห็นมิติที่มันต่างกันของอจินไตยวิมุตตินี้
ดีเลยครับ เอาแบบเด่นๆเลย
กลุ่มแรกนะคะคือการทลายข้อจำกัดเรื่องพื้นที่และขนาดอันนี้ชัดเจนมาก เช่น การนำเอาภูเขาพระสุเมรุทั้งลูกเลยนะคะ มาบรรจุไว้ในเมล็ดพันธุ์ผักกาดเล็กๆ แค่เมล็ดเดียว
หา เขาพระสุเมรุในเมล็ดผักกาดเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยที่ภูเขาไม่เล็กลงเลยนะคะ เมล็ดผักก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้น แล้วเทวดาที่อยู่บนเขาน่ะก็ไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเข้าไปอยู่ในเมล็ดผัก
โอ้โห อันนี้มันเหมือนมายากลเลยนะครับ แต่ความหมายมันลึกกว่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันท้าทายความเข้าใจเรื่องมิติทางกายภาพของเราไปเลย หรืออีกตัวอย่างในกลุ่มนี้คือการนำน้ำจากมหาสมุทรทั้ง 4 มาใส่ไว้ในรูขุมขนเดียว
รูขุมขนเดียวเนี่ยนะครับ น้ำทั้งมหาสมุทร
ค่ะ โดยที่ไม่รบกวนปลาหรือสัตว์น้ำอะไรในนั้นเลยนะคะ มหาสมุทรก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ฟังแล้วมันขัดกับความรู้สึกมากๆเลยครับ แล้วกลุ่มอื่นๆล่ะครับ มีอะไรอีกบ้าง
อีกกลุ่มที่น่าสนใจคือการควบคุมมิติของเวลาและการเคลื่อนที่ค่ะ
ควบคุมเวลา
ค่ะ เช่นทำให้ 7 วันมันยาวนานเหมือน 1 กัปไปเลย หรือในทางกลับกันทำให้ 1 กัปสั้นเหลือแค่ 7 วันก็ได้
เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้เหมาะสมกับเวไนยสัตว์ที่ท่านจะโปรดนะคะ
อ๋อ ปรับเวลาให้เข้ากับผู้รับ
ค่ะ หรืออีกอันคือการถือเอาโลกธาตุแบบ 3,000 มหาโลกธาตุซึ่งมันเยอะมากๆนะคะ เป็นล้านล้านโลกธาตุเลย เอามาไว้ในฝ่ามือ เหมือนช่างปั้นหมุนเครื่องปั้นดินเผา แล้วก็โยนข้ามจักรวาลไปแล้วนำกลับมาที่เดิม
โยนโลกธาตุเล่นเลย
ประมาณนั้นค่ะ <laughs> โดยที่สิ่งมีชีวิตในโลกธาตุเหล่านั้น ไม่รู้สึกตัวเลยว่ามีการไปการกลับเกิดขึ้น
อืม
อันนี้อาจจะชี้ให้เห็นว่าเวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องอัตวิสัยมากๆ ขึ้นกับการรับรู้แล้วก็ความเชื่อมโยงของทุกสิ่งที่มันอยู่เหนือข้อจำกัดเรื่องระยะทางไปแล้วค่ะ
น่าทึ่งมากครับ ความยืดหยุ่นของเวลาของพื้นที่นี่มันเหนือจินตนาการจริงๆ
ค่ะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือการควบคุมการรับรู้และการสำแดง
อันนี้เป็นยังไงครับ
เช่นการรวบรวมพุทธเกษตรสวยๆ งามๆ จากที่ต่างๆนะคะ ให้มาปรากฏรวมกันในโลกเดียวให้คนเห็นได้
ครับ
หรือการแสดงกายเป็นอะไรก็ได้ตามต้องการเลยค่ะ จะเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวก หรือเป็นท้าวสักกะท้าวพรหมก็ได้หมด
เนรมิตกายได้ตามใจนึก
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่การเปลี่ยนเสียงต่างๆ ในจักรวาล เสียงลม เสียงนก เสียงอะไรก็ตาม ให้กลายเป็นเสียงธรรมเทศนา เช่น เทศเรื่องความว่าง สุญญตา อนิมิตา อัปปนิหิตา ให้สรรพสัตว์ได้ยินพร้อมกันหมดเลย
โห
ทั้งหมดนี้ก็แสดงถึงอำนาจเหนือการรับรู้แล้วก็ความสามารถในการสร้างสรรค์ความเป็นจริงในรูปแบบต่างๆ ได้เลยค่ะ
ฟังแค่ตัวอย่างบางส่วนเนี่ยก็ยังรู้สึกทึ่งมากๆเลยนะครับ ในความเป็นไปได้ที่มันแบบ ไร้ขีดจำกัดจริง ๆ
ค่ะ
ซึ่งท่านวิมลเกียรติก็ย้ำนะครับว่าที่เล่ามาเนี่ยแค่สังเขปนะ ถ้าจะว่าให้ละเอียดจริง ๆ กันหนึ่งก็ยังไม่พอเลย
ใช่ค่ะ และพอพระมหากัสสปะเถระ หนึ่งในพระสาวกองค์สำคัญนะคะ ได้ฟังเรื่องราวอจินตยวิมุตติเหล่านี้ ท่านก็เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้าเลย อุทานออกมาว่า สิ่งที่ไม่เคยมี ไม่เคยปรากฏ ก็ได้มีขึ้นแล้วหนอ
ครับ แต่ท่านก็เปรียบเทียบด้วยนะครับว่า การที่เหล่าพระสาวก ซึ่งในบริบทนี้หมายถึงผู้ที่ยังดำเนินตามแนวทางสาวกยาน หรือหินยานเดิมนะครับ
ค่ะ
ได้ฟังธรรมอันลึกซึ้งขนาดนี้ ก็เหมือนคนตาบอดแต่กำเนิด ได้ฟังคนอื่นมาบรรยายเรื่องสีสันต่างๆ ให้ฟัง
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าย่อมไม่อาจเข้าใจได้อย่างถ่องแท้หรอก
ซึ่งตามที่แหล่งข้อมูลของเราตีความนะคะคำพูดนี้อาจจะสะท้อนมุมมองของผู้โรจนาพระสูตร ที่อาจจะอยากสื่อถึงความน่าเสียดายของเหล่าสาวก ที่มีอุปนิสัยหรือเมล็ดพันธุ์นะคะ ยังไม่พร้อมสำหรับมหายานธรรมอันกว้างใหญ่นี้
เหมือนเมล็ดพันธุ์พืชที่เสื่อมคุณภาพ
ประมาณนั้นค่ะ ที่ไม่อาจเติบโตในหนทางโพธิสัตว์ได้ ถึงก็บอกว่าเหล่าสาวกควรจะเสียใจจนร่ำไห้ให้ก้องโลกธาตุไปเลย
โอ้แรงเหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นการตีความหนึ่งที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลที่เราฟังมานะคะ
ครับผม ถึงแม้จะมีมุมมองเรื่องระดับความเข้าใจที่ต่างกัน แต่ผลโดยรวมของการแสดงธรรมครั้งนี้ก็ยังถือว่ายิ่งใหญ่มากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะทำให้เทพบุตรถึง 32,000 องค์ ตั้งจิตมุ่งมั่นต่ออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
คือปณิธานที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เพื่อโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นเองครับ
สาธุค่ะ ยิ่งใหญ่จริง ๆ ค่ะ จากนั้นนะคะ วิมลเกียรติก็ยังให้คำสอนที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราแก่พระมหากัสสปะอีกค่ะ
มีอะไรอีกครับ
ท่านบอกว่าพยามารที่คอยขัดขวางการทำความดีในโลกธาตุต่างๆ ส่วนใหญ่นะคะ
มาร
แท้จริงแล้วน่ะ คือพระโพธิสัตว์ผู้บรรลุอจินไตยวิมุตติธรรม
ฮะ มารคือพระโพธิสัตว์เหรอครับ
ส่วนใหญ่นะคะ ท่านใช้อุบายอันแยบคายหรืออุบายปรมิตาที่เรียกว่า skillful means นะคะสำแดงตนเป็นมารเพื่อทดสอบ แล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ปฏิบัติธรรมค่ะ
โอ้โห อันเนี้ยพลิกความเข้าใจเลยนะครับ แล้วไม่ใช่แค่มารด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านยังบอกอีกว่าแม้แต่คนที่มาร้องขอในสิ่งที่มันให้ได้ยากมากๆมากๆเลย จากพระโพธิสัตว์ที่กำลังบำเพ็ญบารมีอยู่
เช่นขออะไรบ้างครับ
เช่น มาร้องขออวัยวะ ขอดวงตา ขอศีรษะ หรือขอทรัพย์สมบัติบริวารอะไรที่มันสุดวิสัยมากๆนะคะ
ครับ
คนเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เป็นพระโพธิสัตว์ที่มาทดสอบเหมือนกันค่ะ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้ผู้ที่มีปณิธานในโพธิญาณนั้น มีความมั่นคง เข้มแข็งยิ่งยิ่งขึ้นไป
แนวคิดนี้นับว่าท้าทายความคิดเรามากๆเลยนะครับ ที่ว่าอุปสรรคหรือความเจ็บปวดที่เราเจอ อาจจะเป็นการทดสอบจากผู้มีปัญญา มันมีเหตุผลรองรับไหมครับว่าทำไมท่านต้องทำแบบนั้น มันดูรุนแรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ วิมลเกียรติท่านอธิบายว่า เพราะพระโพธิสัตว์ผู้ตั้งมั่นในอจินตยวิมุตติธรรมเนี่ย ท่านมีเดชานุภาพ มีปัญญาญาณมากพอ ที่จะทำการทดสอบที่ดูเหมือนรุนแรง หรือบีบคั้นแบบนั้นได้ โดยที่ท่านรู้ขอบเขต แล้วก็มีเจตนาเพื่อประโยชน์ในการขัดเกลาผู้ถูกทดสอบจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ คือท่านรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่
ใช่ค่ะ คนธรรมดาทั่วไป หรือแม้แต่มารจริง ๆ ที่ไม่ใช่พระโพธิสัตว์ปลอมมา ก็ไม่มีกำลังหรือปัญญาพอที่จะทำการทดสอบแบบนี้ได้ ท่านเปรียบเทียบเหมือนรอยเท้าพญาช้างสารหรือกุญชรนะคะ ย่อมใหญ่แล้วก็ลึกกว่ารอยเท้าลาใช่ไหมคะ
ครับ ชัดเจนครับ
กำลังและปัญญาของพระโพธิสัตว์ก็ย่อมเหนือกว่าปุถุชนหรือมารธรรมดาดาๆแบบนั้นเลยค่ะ การเข้าใจเรื่องนี้จึงเป็นเหมือนประตูหรือทวารที่เปิดไปสู่ความเข้าใจในปัญญาและบารมีหรืออุปริยะอันลึกซึ้งของอจินไตยวิมุตตินั่นเองค่ะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ การสนทนาของเราวันนี้จากคำถามเรื่องที่นั่งธรรมดาธรรมดา มันพาเราเดินทางไปสู่มโนทัศน์ที่กว้างใหญ่แล้วก็ น่าทึ่งมากของอจินตยวิมุตติเลยนะครับทำให้เราเห็นถึงความสามารถอันเหลือเชื่อ แล้วก็ธรรมชาติที่ซับซ้อนของผู้ที่บำเพ็ญบารมีเพื่อพุทธภูมิจริงๆ
ใช่ค่ะ ข้อคิดสำคัญที่เราอาจจะสกัดได้จากการเจาะลึกครั้งนี้ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะคะ แต่มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมุมมองของเราต่อความเป็นจริงที่เราคิดว่าเรารู้จักมันดีแล้ว
ท้าทายการยึดติด
ค่ะ
ท้าทายการยึดติดในทุกรูปแบบเลย แล้วก็ท้าทายแม้กระทั่งมุมมองของเราต่ออุปสรรคหรือความทุกข์ยากต่างๆด้วยนะครับ สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่ดูเหมือนเลวร้าย บางทีอาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของอุบายหรือปัญญาอันลึกซึ้งที่รอให้เราก้าวข้ามความเข้าใจแบบเดิมๆของเราไปได้ครับ
ค่ะ
ครับผม ประเด็นเรื่องอุบายของพระโพธิสัตว์ที่บางครั้งก็มาในรูปของอุปสรรคหรือมาทดสอบในรูปแบบที่ยากลำบากมากๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันน่าสนใจจริงๆครับ มันทำให้เราอดคิดต่อไปไม่ได้ว่า แล้วความท้าทายต่างๆ หรือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันคือความล้มเหลว ในเส้นทางการเรียนรู้หรือการปฏิบัติธรรมของเราเองล่ะ เป็นไปได้ไหมครับว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ หรือเป็นแค่ความผิดพลาดของเรา แต่อาจจะเป็น โอกาสที่ซ่อนเร้นอยู่สำหรับการเติบโตที่ถูกจัดสรรมาโดยปัญญาที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นในตอนนี้
น่าคิดมากค่ะ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ครับ ในเส้นทางของเราแต่ละคนนะครับ